ทุกๆคนรู้กันไหมครับว่าเกม Dead by Daylight เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อเกมในราคา สามร้อยหกสิบเก้า บาทมาแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ ดี แอล ซี แบบครบๆ ดี แอล ซี หมายถึงอะไร ดี แอล ซี นั่นก็คือเนื้อหาแยกต่างหากของตัวเกมนั่นเองนะครับผม อย่างเช่น ถ้าเกิดเราเล่น Dead by เนี่ยเราจะไม่มีตัวละครบางตัวเราต้องซื้อ ดี แอล ซี มาก่อนเราถึงจะใช้ตัวละครนั้นได้ แล้วยิ่งเกม Dead by Daylight นะครับโอ้โหไป collab กับภาพยนตร์เรื่องนั้นซีรีส์เรื่องนี้เกมนั้นเกมนี้ทำให้เกม Dead by Daylight เขามี ดี แอล ซี ถึง สามสิบเจ็ด ตัวนะครับแต่ว่าบางตัวเขาก็แจกฟรีเนาะแต่ว่าบางตัวเนี่ยเขาก็คิดเงิน และราคา ดี แอล ซี เนี่ยก็จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับมีทั้ง เก้าสิบเก้า บาท หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท สามร้อย กว่าบาทก็มีครับและราคา ดี แอล ซี ที่เราต้องจ่ายนั่นก็คือ สามสิบสี่ ตัวนะครับผมและราคาเนี่ยผมไปรวมมาให้แล้วครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย บาทนั่นเอง และถ้าเกิดใครอยากได้ ดี แอล ซี จากเรื่อง Stranger Things นะครับตอนนี้เนี่ยเขาไม่ได้วางขายใน Steam แล้วเนาะก็สามารถไปซื้อได้ที่เว็บนอกนะครับตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาท โอ้โห บ้าไปแล้ว ดี แอล ซี ครบๆรวมกันเป็นหมื่น